นี่แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ เฝอบ้านเฮาได้ ถ้วย 5,000 บ่ล่ะนี่ แซ่บบ่
กินว่าตำบักหุ่ง
ป้า น้ำก็จะบ่ย่างพอนี้กะแซ่บแฮงเนาะ
เสียใจมาก เอวก็กินไรโพด
หึ เป็นอะไร คือเราคือหลายโพดบ่
ว่าอีโอหลายโพด
เผ็ดบ่ ยันว่าเผ็ด เผ็ดกะกินน้ำค่ะ มากินคู่มื้อบ่ บ่มีเงิน มันแซ่บเนาะ เดี๋ยวมากินคู่มื้อเลยเนาะ ถ้วย 5,000 แซ่บซอย เฝอบ้านเฮา ใส่ชุดโกโกวามากินเฝอ